เงินมีอยู่ทุกที่บนโลกใบนี้ อยู่ที่ว่าใครจะสามารถเอามาเข้ากระเป๋าของตัวเองได้ เงินจะไหลไปหาคนที่มองเห็นโอกาสเสมอ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง อย่างน้อยเดือนละ 20,000 ถึง 30,000 บาท หลักการในคลิปนี้สามารถช่วยคุณได้ มีหอพักแห่งหนึ่งมีจำนวนห้องพักทั้งหมดประมาณ 100 ห้อง คนที่เช่าส่วนใหญ่เป็นหนุ่มสาวโรงงาน กลางวันจะออกไปทำงาน ตกเย็นเลิกงานก็กลับมาห้อง ชีวิตก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้เป็นประจำ เมื่อเข้าสู่หน้าฝน ฝนจะตกแทบทุกวัน โดยเฉพาะช่วงเย็น ช่วงเวลาอาหารเย็นของใครหลายๆ คน คนที่พักอยู่ที่นั่นหลายคนมักบ่นว่า ฝนตกทุกวันน่าเบื่อ จะออกไปไหนก็ไม่ได้ มืดค่ำแล้วหาของกินก็ยาก ทุกครั้งที่ฝนตก คนส่วนใหญ่ก็จะบ่นแบบนี้เป็นประจำ ในขณะที่หลายคนเอาแต่บ่น แต่มีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่มองเห็นโอกาสในเสียงบ่นนั้น ทั้งคู่ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ มีมนุษยสัมพันธ์ดี เป็นที่รู้จักของทุกๆคนในหอพักแห่งนี้ และมีความสามารถในการทำอาหารที่อร่อย จึงทดลองตลาดด้วยการสอบถามทุกๆคนว่า ในวันที่ฝนตกออกไปหาของกินยาก ถ้าเขาทำอาหารมาขายให้กล่องละ 40 บาท จะมีใครสนใจไหม ปรากฏว่ามีคนสนใจสั่งซื้อมากกว่า 50 กล่อง เขาไม่รอช้าจึงลงมือทำทันที ด้วยความที่ไม่มีทุนเยอะจึงใช้วิธี pre-order เก็บตังมาก่อนเพื่อซื้อวัตถุดิบมาทำอาหาร แล้วทำไปส่งให้ถึงห้อง ทำให้ทั้งคู่มีออเดอร์เฉลี่ยวันละ 50 กล่อง มีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานประจำเฉลี่ยวันละ 2,000 บาท แต่ละวันมีออเดอร์มากบ้างน้อยบ้าง ออเดอร์เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,200 กล่อง จึงทำให้ทั้งคู่มีรายได้ต่อเดือน 40,000 ถึง 48,000 บาท เงินจะไหลไปหาคนที่มองเห็นโอกาสในการแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ ยิ่งแก้ปัญหาให้ผู้คนได้มากเท่าไหร่ รายได้ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น คุณก็สามารถมองหาโอกาสในการแก้ปัญหาให้คนอื่นได้เช่นเดียวกัน ปัจจุบันหนึ่งในปัญหาใหญ่ของคนไทยคือ ปัญหาสุขภาพ คนไทยมากกว่า 16 ล้านคนมีภาวะน้ำหนักตัวเกิน นี่คือโอกาส ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักในการดูแลสุขภาพ มีเป้าหมายอยากเปลี่ยนแปลงรูปร่างและสุขภาพของตัวเอง เพื่อเป็นต้นแบบและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ในการเสริมสร้างสุขภาพดี และต่อยอดในการสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ผมจะใช้หลักการนี้ในการสร้างธุรกิจสุขภาพให้กับคนที่สนใจ เพื่อให้มีรายได้ที่มากขึ้น และในขณะเดียวกัน ก็มีอิสรภาพทางเวลามากขึ้นด้วย ยิ่งยุคนี้มีโซเชียลมีเดียที่เราสามารถสื่อสารเพียงครั้งเดียว เข้าถึงผู้คนเป็นแสนเป็นล้านได้ ผมจะใช้หลักการนี้ในการแบ่งปันให้กับทุกคนที่อยากมีรายได้ 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อเดือน อยากมีธุรกิจออนไลน์เป็นของตัวเอง ที่สามารถทำงานผ่านช่องทางออนไลน์ได้ ช่วยให้คุณมีอิสระและมีรายได้ที่มากขึ้น ตอนนี้ผมกำลังสร้างทีมขายสายสุขภาพ โดยเรียนรู้และลงมือทำผ่านช่องทางออนไลน์ เรียนรู้ไปด้วยลงมือทำไปด้วย เพื่อให้มีรายได้จริงๆ โดยมีผมเป็นที่ปรึกษาให้อย่างใกล้ชิด จนกว่าจะมีรายได้ตามเป้าหมาย และยืนได้ด้วยตัวเอง ผมจะถ่ายทอดทุกอย่างที่ผมรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการทำการตลาดออนไลน์ ทักษะในการสร้างเพจ ให้มีผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสน ทักษะในการขายของออนไลน์ ทักษะการตัดต่อวิดีโอ ทักษะการเล่าเรื่องและอื่นๆ งานนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่จะเหมาะกับคนที่รักการดูแลสุขภาพ รักการออกกำลังกาย เหมาะกับคนที่รักความก้าวหน้าในชีวิต เชื่อว่าตัวเองสามารถร่ำรวยได้ด้วยศักยภาพของตัวเอง เหมาะกับคนที่อยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ เหมาะกับคนที่พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เหมาะกับคนที่พร้อมลุยเพื่อความสำเร็จในชีวิต ใครสนใจเป็นทีมงานผม ทักไปที่ไลน์แล้วพิมพ์ว่าทีมโค้ชเยี่ยมรุ่น 3 ระบบสอนออนไลน์เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ จะแจ้งรายละเอียดให้เฉพาะผู้ที่สนใจจริงๆเท่านั้น แล้วพบกันครับ